สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ เมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้นะครับแล้วก็นะครับสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube นะครับทางของผมก็มีที่ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมพามาดูนะครับ Ford Ranger นะฮะคันนี้ยังอยู่นะครับก็เคยลงไปก่อนหน้านะครับแต่ว่าปัจจุบันนะครับผมเอาไปเก็บงานสีนะครับเรียบร้อยนะครับสีสันสวยนะฮะรถใช้ดีคันนี้ก็ขับขี่ไปทั่วไปนะวันนี้ก็ขี่มาตกปลานะครับ คันนี้เป็น Ford Ranger ปี 2548 นะครับเป็นตัว Hilider ตัวสูงแท้ๆเลยนะครับตัวสูงแท้นะครับแหนบนะครับมันจะวางบนชัสซีนะครับคันนี้นะครับป้ายปัจจุบันเป็นขอนแก่นนะครับอันนี้ผมยังไม่ใส่เฉยๆนะครับก็โอนแจ้งย้ายมาเรียบร้อยนะครับมาเป็นที่ขอนแก่นนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับถ้าเป็นขอนแก่นก็เอาไปโอนเข้าได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นนะครับต่างจังหวัดก็ แจ้งย้ายปลายทางรับโอนได้เลยนะครับเป็นชุดโอนลอยนะครับตำหนิก็จะมีเพียงแค่ตัว กันชนหน้านะครับเพราะว่ามันเป็นสแตนเลสนะครับตรงนี้นะครับ สีสันสวยงามนะครับเดี๋ยวล้างนะครับจะดูสวยกว่านี้ก็ยังไม่ได้ล้างเลยครับเพิ่งออกมาจากอู่สีนะก็ขี่มาใช้งานนะครับพวกคิวล้อพวกนี้ผมเก็บสีให้หมดแล้วนะครับสีสันเดิมบางนะครับ เดิมบางเครื่องเกียร์ดียางโอเคนะครับยางพอได้นะฮะนี่นะครับดอกยางยังเหลืออยู่นะครับเป็นยางนะครับดันลอป AT นะครับล้อแม็กเป็นของเขาลายของเขานะครับชั้นทรงเคสสีสวยนะครับ ดูนะครับภาษีนะครับที่66นะครับแต่ปัจจุบันเป็นป้ายขอนแก่นนะครับ นี่ครับฟังเสียงได้เลยครับไม่หนานะครับไม่หนา นะครับเป็นสีเดิม สีเดิม ยังไม่ได้ถึงกับอาบน้ำทั้งคันนะครับก็เก็บสีเป็นบางชิ้นนะครับเป็นบางชิ้นนะฮะชัดทรงชัดสีนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ ต้องไขประตูฝั่งนู้นนะครับจึงจะเป็นเซ็นทรัลล็อกทั้งหมดนะครับ นี่เปิดฝั่งนี้นะครับดูทางนี้ก่อนนะครับเป็นไฟฟ้าสีบานนะครับ เป็นไฟฟ้าสีบานพวกแผงประตูสวยงามนะครับจะมีผมจะ พรุ่งนี้นะฮะจะให้น้องซักเบาะนะครับให้สะอาดสะอ้านนะครับ รถนะครับคอนโซลสวยงามนะครับพวงมาลัยได้แอร์แบ็กนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเป็นรุ่นท็อปนะครับ ไมล์ก็ไม่ได้เยอะนะครับคันนี้ ดูหลังคานะครับ ส่วนความเดิมนะครับผมรับประกันไปดูคลิปก่อนได้เลยนะครับเป็นรถเดิมๆนะครับ รถเดิมๆนะครับตัวนี้เป็นตัวเครื่องท็อปด้วยนะครับเป็นตัวเครื่องที่มีเทอร์โบอินเตอร์นะครับ เครื่องที่มีเทอร์โบอินเตอร์นะครับ มันเป็นเซ็นทรัลล็อกนะครับ ก็มีสัญญาณการขโมยขอ ปลดล็อกฝั่งนี้นะครับไม่งั้นมันไม่หายนะครับ นะครับ นี่นะครับก็ดูฝั่งนี้เลยนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับออโต้คนขับนะครับ แอร์แบ็กนะครับพวงมาลัยสวยงามนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับมีเพียงแค่หัวเกียร์นะครับเพราะว่าเราจับสัมผัสบ่อยที่สุดนะครับหัวเกียร์นะครับผลักไปผลักมานะครับ ส่วนไมล์คันนี้อยู่ที่ นะครับ200,000นะครับ 205,000 กิโลนะครับไม่เยอะนะครับ ปรับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้าด้วยนะครับผม นะครับเดี๋ยวเรา ไปดูนะครับทางหน้าท้ายมีตำหนิตรงนี้นะครับ เบาะฉีกขาดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะซักฟอกนะครับ ถอดซักฟอกนะครับ นะครับ มีติดฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวแก้ไขประตูฝั่งนี้นะครับสงสัย นะครับ ตอนช่างทำสีนะครับก็ประกอบไม่ดีนะครับ คงลืมกรตัวนี้นะครับมันไม่เข้ามันไม่เด้งออกนะครับ เดี๋ยวแก้ไขให้นะครับ พวกนี้แก้ไขให้ ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวแก้ไขให้ มาดูฝั่งนี้นะครับ นี่ครับเป็นไฟฟ้านะครับสมบูรณ์แบบเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับมีแค่คราบฝุ่นเปื้อนตามการใช้งานนะครับหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับ พรมสะอาดสะอ้านนะครับ ส่วนเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับเก็บสีมา เครื่องไม้เครื่องมือก็จะขาดนะครับตัวหมุนล้อและก็แม่แรงนะครับ เดี๋ยวหาใส่ให้นะครับ เดี๋ยวหาใส่ให้ นะครับรถเดิมๆบางๆนะครับ นี่ครับ ยางก็เป็นชุดเดียวกันทั้งหมดนะครับเป็นดันลอป AT นะครับ เก็บสีพวกนี้เก็บหมดแล้วนะครับมีเพียงแค่ตำหนิตรงนี้นิดหน่อยนะครับ แต่มันเป็นสีเดิมอยู่นะครับ ท้ายเดิมๆนะครับแม็กไลลงไลเนอร์นะครับเป็นของ Ford โดยตรงโดยแท้นะครับ ชายท้ายเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับชายท้ายพวกนี้นะไม่มีผุนะครับ เดิมๆนะครับ ส่วนนะครับฝาท้ายคือเก็บให้แล้วนะครับที่มีรอยตรงนี้แล้วก็ กันชนท้ายมีรอยนะครับมาดูด้านล่างนะครับ ยางไหลไม่มีเดี๋ยวหาใส่ให้นะครับ นี่ครับเพลาขับช่วงล่างแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับก็ คันนี้นะครับผมก็มาเก็บสีนะครับตามที่เอามาเก็บสีนิดหน่อยนะครับแล้วก็ โอนนะครับรับโอนเข้าขอนแก่นนะครับเพราะว่านะครับ เอกสารนะฮะเจ้าของรถได้มาคือเจ้าของรถเดิมนะครับที่เป็นพ่อเจ้าของรถนะครับ แกเสียนะครับก็ให้ชุดเป็น ชุด ฟ้องผีมานะครับก็คือ นะครับแกเสียนะครับก็เป็นหมายสารออกมาให้โอนกรรมสิทธิ์ ให้กับลูกสาวนะครับ ก็ นะครับผมก็เลยกลัวลูกค้าเอาไปทำยากนะครับก็เลย ไปโอนมาแล้วนะครับ ฝานะครับเป็นฝาหน้าฝาแท้นะครับ ฝากระโปรงแท้นะครับรถไม่ได้มีชน ไม่ว่าจะด้านข้างด้านหน้าด้านท้ายนะครับ อันนี้เรายังไม่ล้างนะครับเขาทำสีมาแล้วนะครับ ก็มีคราบการขัดสีนะครับ แต่เป็นคานเดิมพวกนี้ไม่มีพ่นมานะครับ เดิมๆหมดนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ แก้มพวกนี้ไม่ขยับนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมันได้ทั้ง Airbag ABS นะครับ นี่ครับ ABS นะครับปั๊ม ABS เครื่องยนต์เป็นตัวอินเตอร์เทอร์โบนะครับอินเตอร์ของเขาอยู่นี่ด้านล่างนี่ครับ นะครับ ด้านล่างตกด้านหน้านี่ครับ มีอินเตอร์ลูกเล็กๆนะครับ แต่วิ่งดีอยู่นะครับ ส่วนเทอร์โบนี่ครับดูตรงนี้นะครับเทอร์โบ นะครับนี่ครับสัญลักษณ์โลโก้เทอร์โบเขานะครับ ตัวนี้อัตราเร่งดีมากนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ส่วนการขับขี่นะครับ เดี๋ยว วันไหนว่างๆนะครับ เดี๋ยวผมพาขับขี่นะครับ ตัวนี้ก็ มีสัญญาณเผาหัวนะครับ ก็เผาหัวนะครับ นี่ครับก็สตาร์ทติดไม่ยากหรอกนะครับคันนี้ นะครับติดง่าย ๆนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เดินเรียบๆนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ นะ ดูกำลังอัดนะครับ กำลังอัดนะครับ ไม่มีไอนะครับ ไม่พ่นนะครับ ก็ เดี๋ยววันไหนนะครับ ผมจะพาลองขับนะฮะคันนี้นะครับก็มีตำหนิตรงนี้นิดหน่อยนะครับ นี่ครับรอยบุบ นะครับ นี่ครับก็ ส่วนท่านใดสนใจคันนี้นะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ 159,000 บาทนะครับ ราคา 159,000 บาทนะครับ สนใจก็โทรมาที่เบอร์ 098 นะครับ 274 4279 นะครับ ที่เบอร์ 098 274 4279 ID line 094 นะครับ 475 4441 นะครับ ท่านใดอยากดูรถตัวจริงนะครับ ก็โทรสอบถามก่อนว่ามีติดจองติดนัดหรือเปล่านะครับ ถ้านะครับ ยังไม่มีติดนัดนะครับ ก็ ผมจะนัดให้มาดูที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ไม่รับนัดข้ามวันนะครับต้องเห็นใจทั้งผู้ขายทั้งผู้ซื้อนะครับ ก็ถ้าเรานัดหลายวันนะครับ ถ้าเราไม่มาก็จะเสียคนอื่นนะครับ แล้วก็ผมก็จะไม่ได้ขายด้วย แล้วก็จะเสียคำพูดที่นัดคนอื่นที่เป็นคิวต่อไปด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับคันนี้ 159,000นะครับ เอาไปแจ้งย้ายต่างจังหวัดได้เลยพอส่งภาษีไม่ขาดนะครับ 159,000 สนใจก็ติดต่อมานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ